สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่าน เมื่อดาวประจำตัวโคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตา ก็คือการหนุนส่งจากดวงดาวให้เจ้าชะตามีความรุ่งเรือง ที่เปรียบได้ดังดอกบัวบาน อีกทั้งดาววาสนาของราศีพฤษภเองก็โคจรเป็นราชาโชค นั่นคือความสะดวกสบายจะเกิดขึ้นกับชีวิต ชีวิตจะมีความราบรื่น และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นมหาอุด นั่นคือความยิ่งใหญ่กับความสูงส่งมารวมกัน ก็ย่อมส่งผลดีกับเจ้าชะตา ให้ท่านมีความสมหวัง มีโชคทางการเงิน มีลาภก้อนใหญ่ จะทำสิ่งใดก็ล้วนมีความสำเร็จ รวมไปถึงสิ่งที่ท่านรอคอยมานานจะเห็นผล จนสามารถจับต้องได้ นี่จึงเป็นโชค3ชั้นที่ราศีพฤษภจะได้สัมผัสในเดือนกันยานี้ เจ้าชะตาจะพบกับความสุขกายสบายใจ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนยาวไปจนถึงช่วงไตรมาสที่3นี่เป็นเวลาของการพบปะสังสรรค์ การได้เข้าสังคม การเดินทางไปในที่แปลกใหม่ ท่านจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี มีคนนิยมชมชอบ ยกย่องในความสามารถของท่าน และจะทำตัวเป็นสื่อสะพานให้ท่านต่อยอดในทางธุรกิจ หรือมีโชคลาภมาจากคนนอกสนับสนุน ช่วยส่องทางให้ท่านเกิดไอเดียขึ้น ช่วงเวลานี้หากท่านกำลังคิดจะลงมือทำในสิ่งใหม่ การเริ่มต้นงานใหม่ การพบกันใหม่ การมีคู่ใหม่ ล้วนเกิดโชคลาภแก่เจ้าชะตา จากการที่ดาวอังคารโคจรมาเป็นมหาจักร ความโชคดีของคนราศีพฤษภเมื่อดาวการเงินเริ่มต้นเดินหน้าตั้งแต่ต้นเดือนไป ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เงินจำนวนนั้นที่ท่านรอคอยอยู่จะได้สมหวัง รวมไปถึงการงานก็จัดอยู่ในโชคของการเงินด้วยเช่นกัน อย่าลืมว่างานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข เดือนกันยานี้ท่านจะมีความดีต่อเนื่อง เมื่อดาวพระเกตมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม ในเรื่องของบุญกุศล คือท่านมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วย หรือไม่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่าน ให้พ้นจากวิกฤตทางการเงิน เหมือนดังบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ ย้อนกลับคืนมาให้เจ้าชะตาได้พ้นทุกข์ การไปสักการะไหว้พระขอพร การบนบานศาลกล่าวของท่านก็จะได้ในสิ่งที่ท่านหวัง หลายท่านมีโชคดีเด่นไปในทางสินทรัพย์ขนาดใหญ่ จะได้ครอบครองที่ดินบ้านรถ จะซื้อใหม่หรือขายของเก่าออกก็สำเร็จ รวมไปถึงมรดกตกทอดจากผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอีกด้วย ท่านจะมีทั้งโชคที่มาจากที่อื่นแดนไกล รวมทั้งการค้าขายออนไลน์ก็จัดอยู่ในโชคทางไกลนี้ด้วย แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือดวงการเงินของราศีพฤษภในช่วงไตรมาสที่ 3 ของเดือนนี้ จะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ให้โชคแก่ท่านมากที่สุด ให้ท่านจับตาดูความเคลื่อนไหวของการเงิน ที่โอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่กำลังจะมาถึง ท่านจะต้องประหลาดใจจากรายได้ที่มีเข้ามาจากช่องทางอื่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ทั้งผลประโยชน์ที่สามารถแปลงเป็นตัวเงิน ก็จะทยอยหลั่งไหลเข้ามา ทั้งเงินจากการทำงาน การทำธุรกิจ และการเสี่ยงดวงก็มีโอกาสเช่นกัน นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าโชคหลายชั้นของคนราศีพฤษภก็ขอแสดงความยินดีกับโชคก้อนใหญ่ที่ท่านจะได้รับและอย่าพลาดโอกาสทองนี้นะครับและสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรระวังช่วงนี้ท่านมีอาการเจ็บป่วยกับอวัยวะช่องท้องได้ให้ท่านระวังเรื่องอาหารการกินนะครับนอกจากนั้นคนในครอบครัวของท่านเองจะขัดแย้งกันจนทำให้ท่านต้องพลอยฟ้าพลอยฝนเกิดความเครียดกับเขาไปด้วยสุดท้ายก็คือการลงนามเซ็นสัญญาก็ต้องรอบคอบแม้ท่านจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ก็ตามอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม